Watch หนึ่งศูนย์หนึ่ง ส่วนประกอบพื้นฐานของนาฬิกา สำหรับคนทั่วไปหรือมือใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่วงการนาฬิกา หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ส่วนประกอบต่างๆของนาฬิกาเรียกว่าอะไร และมีประโยชน์ในการใช้งานอย่างไรบ้าง ในครั้งนี้ Auction House จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับส่วนประกอบพื้นฐานของนาฬิกา ถ้าพร้อมแล้วมาฟังไปพร้อมๆกันเลย Case Case หรือตัวเรือนนาฬิกา เป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้รูปลักษณ์ของนาฬิกาดูโดดเด่น และแตกต่างอย่างมีเอกลักษณ์ โดยวัสดุที่นำมาผลิตตัวเรือนก็จะเป็นสตีล ไทเทเนียม เซรามิก หรือถ้าเป็นนาฬิกาหรู ก็มักจะใช้วัสดุเงิน ทองคำ แพลตินัม มาผลิตเป็นตัวเรือน ซึ่งตัวเรือนของนาฬิกาก็จะทำหน้าที่เหมือนผิวหนังในร่างกายของเรา และช่วยจัดระเบียบยึดส่วนประกอบต่างๆ ให้มั่นคงเข้าที่อย่างลงตัว Bezel Bezel หรือขอบหน้าปัดนาฬิกา ส่วนใหญ่จะเห็นได้ใน Sport Watch และมีลักษณะที่เหมือนวงแหวน มีการออกแบบที่แตกต่างกัน บางรุ่นจะเป็นขอบเรียบๆ บางรุ่นก็จะเป็นแบบเซาะร่องรอยหยัก โดยส่วนใหญ่แล้วจะผลิตจากสตีล เซรามิก หรือไทเทเนียม ซึ่งหน้าที่ของขอบหน้าปัดไม่ใช่แค่เป็นส่วนประกอบของนาฬิกาเท่านั้น แต่ก็ยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆด้วย ในช่วง ฟิฟตี้ส์ บรรดาผู้ผลิตนาฬิกาต้องการให้เพิ่มฟังก์ชันนาฬิกาให้มากขึ้น โดยไม่เพิ่มภาระให้กับกลไกมากนัก จึงได้มีการออกแบบให้ขอบหน้าปัดสามารถช่วยคำนวณระยะเวลาที่ผ่านไป หรือเวลาที่เหลืออยู่ได้อย่างรวดเร็ว โดยมีทั้งขอบหน้าปัดแบบหมุนได้ทิศทางเดียว ที่ส่วนใหญ่จะเป็นนาฬิกาดำน้ำ และแบบหมุนได้สองทิศทาง ก็จะเป็นนาฬิกาจำพวก GMT ที่สามารถทำให้ผู้สวมใส่ได้รู้เวลามากกว่าสอง Time Zone Crystal Crystal หรือกระจกของนาฬิกา ก็เปรียบได้เสมือนหน้าต่างของบ้าน เพราะกระจกเป็นสิ่งที่ปกป้ององค์ประกอบต่างๆของนาฬิกาออกจากสิ่งแปลกปลอม กันรอยขีดข่วนต่างๆ รวมถึงป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ แต่ในลักษณะเดียวกันกระจกก็สามารถทำให้มองเห็นความสวยงามของนาฬิกาด้านในได้เป็นอย่างดี ซึ่งกระจกนาฬิกาก็จะมีหลายประเภท และมีราคาที่แตกต่างกันออกไป โดยส่วนมากแล้วนาฬิกาหรูจะนิยมการใช้กระจกแซฟไฟร์ ซึ่งเป็นวัสดุชนิดพิเศษที่มีความแข็งแกร่ง ทนทาน และทนต่อรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี แต่ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่ากระจกชนิดอื่นๆ ส่วนกระจกอะคริลิก ที่บางแบรนด์จะเรียกว่าเซลลูลอยด์หรือว่าพลาสติก โดยทั้งหมดนี้จะเป็นกระจกประเภทเดียวกัน คือผลิตจากวัสดุพลาสติกเหมือนกัน ซึ่งวัสดุชนิดนี้มีการผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ และในสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นวัสดุหลักที่ใช้ในการผลิตของกระจกนาฬิกาเลยก็ว่าได้ โดยกระจกอะคริลิกก็ยังนิยมนำมาใช้กับนาฬิกาที่ต้องการความวินเทจอยู่ อย่างเช่น Omega Moonwatch เป็นต้น ซึ่งข้อดีของวัสดุประเภทนี้คือ เมื่อได้รับการกระแทกก็จะไม่แตกเป็นชิ้นเล็กๆ และเมื่อเป็นรอยขีดข่วนก็สามารถขัดออกได้ง่าย แต่ก็เป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายเช่นเดียวกัน ส่วนวัสดุกระจกประเภท Mineral Crystal ซึ่งเป็นวัสดุประเภทแก้ว มีข้อดีคือเป็นรอยขีดข่วนยากกว่าอะคริลิก แต่ไม่ทนต่อรอยขีดข่วนเท่าแซฟไฟร์ ซึ่งกระจก mineral นี้ป้องกันการแตกละเอียดได้ดีกว่ากระจกแซฟไฟร์ และมีความใสมากกว่าอะคริลิก แต่ก็ยังน้อยกว่าแซฟไฟร์ ถือว่าเป็นวัสดุที่มีหลายแบรนด์เลือกใช้เช่นกัน Dial Dial หรือหน้าปัด เป็นส่วนประกอบหลักที่จะบอกรูปลักษณ์ของนาฬิกาเรือนนั้นๆ เพราะเป็นเหมือนหน้าตาของนาฬิกา และโดยมากจะเป็นส่วนแรกของนาฬิกาที่เรามองเห็นหรือสังเกต ซึ่งหน้าปัดของนาฬิกาแต่ละรุ่น ก็จะแตกต่างกันออกไป ทั้งโทนสีต่างๆ หรือแม้แต่วัสดุอันหลากหลาย รวมไปถึงการตกแต่งออกแบบลวดลายที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันอย่างชัดเจน เช่น Grand Tapissier ของ Royal Oak ที่เหมาะกับ Sport Watch หรือ Engine Turning Technique Guilloché ของแบรนด์ Breguet ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมเอาไว้ จึงเหมาะกับ Dress Watch แต่ถ้าเป็นที่สุดของลวดลายหน้าปัดระดับสูง ก็ต้องเป็นงานระดับมัทดา ที่จะแสดงให้เห็นถึงงานฝีมือขั้นสุดของแต่ละแบรนด์ได้เป็นอย่างดี และเปรียบเหมือนมีงานศิลปะชั้นเลิศระดับโลก มาประดับอยู่บนนาฬิกาเลยทีเดียว จึงไม่แปลกที่นาฬิการะดับนี้ จะเป็นที่ต้องการของเหล่านักสะสม ที่ยอมจ่ายเพื่อให้ได้ครอบครองผลงานชิ้นนั้นๆ อย่างไม่เสียดาย Subdial Subdial หรือหน้าปัดย่อย เป็นหน้าปัดเพิ่มเติมที่จะมีการจัดวางตำแหน่งให้อยู่ตามมุมต่างๆ ข้างในหน้าปัดอีกที โดยหน้าปัดย่อยเหล่านี้จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันออกไป โดยหน้าปัดย่อยวินาที หรือวันที่จะเห็นได้ใน Dress Watch ส่วนนาฬิการะบบ Chronograph ที่เป็นฟังก์ชันจับเวลา ส่วนใหญ่จะมีหน้าปัดย่อย สาม หน้าปัด ก็คือหน้าปัดบอกวินาที หน้าปัดจับเวลาหน่วยนาที หน้าปัดจับเวลาหน่วยชั่วโมง แต่ก็จะมีบางรุ่นที่มีหน้าปัดย่อยเพื่อใช้บอกพลังงานสำรอง หรือ Moonphase ด้วย Hands Hands หรือเข็มนาฬิกา เป็นเครื่องหมายที่ใช้ชี้ตำแหน่งเพื่อบอกข้อมูลต่างๆบนหน้าปัด ซึ่งส่วนใหญ่จะมีเข็มอย่างน้อย สอง เข็มสำหรับแสดงชั่วโมงและนาที โดยเข็มนาฬิกาจะมีการออกแบบในลักษณะที่แตกต่างกัน ตามการใช้งาน เช่น นาฬิกา Dress Watch จะเห็นเข็มที่มีความเรียว อย่าง Lance Hands หรือ Leaf Hands เพื่อคงความเรียบหรูของ Dress Watch ส่วนนาฬิกา Sport Watch ที่เป็นนาฬิกา Chronograph ก็จะนิยมใช้เข็มแบบ Alpha Hands ที่ปลายสุดเป็นยอดแหลมเหมาะสำหรับการชี้จับเวลา ส่วนนาฬิกาประเภท Diver อย่าง Rolex ก็จะใช้เข็มแบบ Mercedes Hands เพราะที่เข็มมีพรายน้ำขนาดใหญ่ ช่วยให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนระหว่างดำน้ำ Hour Marker Hour Marker หรือหลักชั่วโมง เป็นตัวบอกตำแหน่งชั่วโมงที่อยู่บนหน้าปัดนาฬิกา โดยหลักชั่วโมงจะมีตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสอง ตามเวลาปกติทั่วไป มีการออกแบบในลักษณะที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบคลาสสิกที่เป็นตัวเลขอาหรับิก ตัวเลขโรมัน หรือแบบโมเดิร์นทันสมัยที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมหรือวงกลม นอกจากนี้แล้ว หลักชั่วโมงในหลาย ๆ รุ่นก็จะเคลือบสารเรืองแสง หรือที่เรียกว่าพรายน้ำอยู่ด้วย ซึ่ง Sport Watch ก็จะมีหลักชั่วโมงขนาดใหญ่ เคลือบพรายน้ำที่สว่างเห็นได้ชัดเจน ส่วน Dress Watch ก็จะแต้มสารเรืองแสงเพียงเล็กน้อย ตามการใช้งานของนาฬิกาแต่ละรุ่น Lugs Lugs หรือขานาฬิกา เป็นชิ้นส่วนที่ยืดออกจากตัวเรือน เพื่อใช้ยึดเกาะกับสายนาฬิกา ซึ่งขานาฬิกานี้จะมีผลต่อความสวยงามของรูปลักษณ์นาฬิกาเป็นอย่างมาก ฉะนั้นจึงต้องมีการออกแบบรูปทรง ตลอดจนถึงลวดลายหรือการขัดเงา และขนาดของขาตัวเรือนให้สอดคล้องกัน เพื่อให้รูปทรงของนาฬิกาสวยงามและดูมีเอกลักษณ์ Crown Crown หรือที่เรียกว่าเม็ดมะยม เป็นปุ่มที่อยู่ด้านนอกของตัวเรือนนาฬิกา เป็นอีกชิ้นส่วนสำคัญที่สุดของนาฬิกาเลยก็ว่าได้ เพราะเม็ดมะยมเป็นการควบคุมการทำงานระบบนาฬิกาทั้งหมด มีไว้สำหรับปรับปฏิทิน วันที่ เวลา และรวมถึงการไขลานด้วย ซึ่งเม็ดมะยมนี้จะมีลักษณะเป็นปุ่มกลมๆ ตรงกลางจะนิยมสลักสัญลักษณ์ของแบรนด์ หรือไม่ก็สลักชื่อแบรนด์ลงไป โดยนอกจากการใช้งานแล้ว เม็ดมะยมก็ยังสามารถใช้บอกตัวตนของนาฬิกาแต่ละเรือนได้ด้วย อย่างเช่น Dress Watch จาก Cartier จะมีการออกแบบเม็ดมะยมให้มีความคลาสสิก อีกทั้งยังมีการใช้อัญมณีเพิ่มเติม เพื่อให้ความภูมิฐานยิ่งขึ้น หรือ Diver Watch ที่จะใช้เม็ดมะยมแบบ Screw Down เพื่อเพิ่มความสามารถในการกันน้ำ และ Pilot Watch ที่จะเน้นการออกแบบให้เม็ดมะยมมีขนาดใหญ่ เพื่อให้นักบินสามารถใช้นาฬิกาได้อย่างสะดวกมากขึ้นขณะทำการบิน โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องถอดถุงมือออก Pusher Pusher หรือปุ่มกด โดยเราจะคุ้นเคยปุ่มนี้จากนาฬิกา Chronograph ซึ่งส่วนใหญ่ปุ่ม Chronograph นี้จะอยู่ข้างๆตัวเรือนใกล้กับเม็ดมะยม มีอยู่ สอง ปุ่ม คือปุ่ม Start Stop ที่ใช้ในการเริ่มและหยุดจับเวลา และปุ่ม Reset ที่ใช้ในการตั้งค่าเริ่มต้นสำหรับการจับเวลาใหม่ แต่ทั้งนี้ก็จะมีนาฬิกาบางประเภท ที่มีปุ่มกดเล็กๆ ซ่อนอยู่ข้างๆตัวเรือน โดยปุ่มนี้ใช้ในการปรับตั้งค่าต่างๆ เพิ่มเติม อย่างเช่น ตำแหน่ง Moonphase หรือวันที่ ให้เป็นไปอย่างง่ายดายมากขึ้น โดยเราจะเห็นปุ่มประเภทนี้ในนาฬิกาฟังก์ชันขั้นสูง หรือนาฬิการะดับ Complication เท่านั้น Movement Movement หรือกลไกเปรียบเสมือนทั้งสมองและหัวใจของนาฬิกา ซึ่งโดยส่วนใหญ่กลไกจะถูกเรียกว่า caliber แล้วตามด้วยชื่อ หรือเลขรหัสของกลไก โดยกลไกจะเป็นตัวกำหนดฟังก์ชันต่างๆ ของนาฬิกานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเวลาหรือวันที่ปกติทั่วไป ฟังก์ชัน Chronograph ที่ใช้จับเวลา ฟังก์ชันปฏิทินถาวรที่ปรับวันที่ได้โดยอัตโนมัติ หรือแม้กระทั่งฟังก์ชันชั้นสูงอย่าง tourbillon ที่ทำให้นาฬิกามีความแม่นยำสูงสุด ซึ่งนอกจากกลไกจะกำหนดฟังก์ชันต่างๆ แล้วนั้น ก็ยังเป็นตัวกำหนดทั้งมูลค่า และคุณค่าของนาฬิการุ่นนั้นๆ ได้อย่างดี เพราะการออกแบบที่ต้องอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญ ไปจนถึงวัสดุมีค่าต่างๆ ที่ถูกเลือกใช้ ตลอดจนถึงความซับซ้อนของขั้นตอนการผลิต และระยะเวลาในการขัดแต่งชิ้นส่วนต่างๆ อีกทั้งงานฝีมือของช่างนาฬิกา ที่ต้องนำทุกอย่างมาประกอบให้เข้ากัน ให้ได้กลไกที่สมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งแน่นอนทุกสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดคือการรวมและย่อส่วนงานศาสตร์ และศิลป์ชั้นสูงให้มาอยู่บนข้อมือ เพื่อบอกสิ่งที่มีค่าที่สุดของมนุษย์เรา นั่นก็คือเวลานั่นเอง และนี่ก็เป็นภาพรวมและองค์ประกอบพื้นฐานของนาฬิกาที่ทุกคนควรรู้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่ชื่นชอบนาฬิกา หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หรืออยากให้เราพูดถึงนาฬิกาในแง่มุมไหนอีก คอมเมนต์มาแชร์กันได้ ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกาได้ที่ Facebook auctionhouse dot th ซื้อได้ที่ Auction House.